ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วิดีโอนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ อยากจะมา ลอกสิวเซียนให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ โดยที่วันนี้จะใช้อันนี้เลย Mint Julep ใช่ไหม Deep Original Charcoal Deep Cleansing Nose Pore Strips จาก The Original Mint Julep มาอันนี้เลย เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้คือหน้าเปลือยเปล่า ไม่มีอะไรเลยนะก็คือสกินแคร์ใดๆทั้งสิ้น มีการเขียนคิ้วแล้วก็ทาปากตามเรื่องตามราวนี่นะคะ ชอบ packaging มาก มันดูแบบเป็นอะไรที่น่าซื้อนะคะ คำบรรยายตรงนี้คือแบบพอแล้วครบจบ ลอกสิวเซียนสะใจ หลุดเป็นต่อ นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องการ1ห่อ35 บาทก็จะมีมาทั้งหมด 3 ซองอย่างนี้นะคะ ไม่เคยใช้ยี่ห้อนี้เลยนะ วิดีโอนี้เรามาลองใช้ด้วยกันครั้งแรกเลยนะคะ ข้างนอกก็สวยนะ ข้างในก็สวย เป็นสีดำอย่างนี้นะคะ จะเป็นแผ่นนี้นะ ก็ค่อนข้างจะใหญ่ แต่ก็ไม่ใหญ่มาก วิธีการใช้แผ่นลอกสิวเซียนใช่ไหมเราก็จะต้องทำให้บริเวณตรงนี้เปียกก็จะพ่นน้ำลงไป เปียกให้ได้มากที่สุดนะคะ ไหลทั่วเลย <laughs> มา จากนั้นก็ลอกแผ่นอันนี้ออกมานะคะ กลัวมันไม่เปียกเพียงพอนะคะ ขีดลงไปอย่างนี้เลย ซึ่งจริงๆแล้วเขาให้ทำให้บริเวณจมูกมันเปียกนะ เขาบอกแต่ว่าถ้ามันเปียก มันไหลเข้าปาก เขาบอกว่าถ้ามันเปียกไม่พอเนี่ยประสิทธิภาพมันจะลดลงนะคะ เราก็เลยพ่นลงไปที่แผ่นมันเลย โอ้ แปะลงไป พยายามทำให้มันไม่มีช่องอากาศนะจ๊ะ จะบอกว่าไม่ได้ลอกสิวเซียนมานานมาก นานแบบ นานเท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ แต่รู้เลยว่าสิวเซียนเยอะมาก ช่วงนี้หน้าร้อนใช่ไหมคะ ผิวเราค่อนข้างที่จะแบบอุดตันนะ แล้วก็สิวเซียนก็เยอะนะ ลอกออกมาหวังว่ามันจะแบบ สามารถหลุดออกมาได้อย่างหมดจดนะ มันจะเป็นอะไรที่แบบสะใจมาก ถ้ามันหลุดออกมาแบบเป็นตอเป็นตอเป็นตอแบบ อันนี้เราใช้กระดาษทิชชู่นะคะพ่นน้ำให้มันแบบชุ่มๆแล้วก็มากด กลัวว่ามันจะเปียกไม่พอแล้วมันก็จะ แบบประสิทธิภาพมันจะลดลงนะคะ ย้ำๆลงไป ทิ้งเอาไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ หรือว่าจนกว่ามันจะแห้งนะ แล้วก็ดึงออก ระหว่างที่กำลังรอนะ ใครที่เคยใช้แผ่นลอกสิวเซียนยี่ห้อไหนนะ ใช้อันไหนแล้วมันแบบว่ามันลอกได้สะใจ ใช้ไหนแล้วมันดี คอมเมนต์มาบอกเลยนะคะ เพราะว่าอยากจะลองอะไรใหม่ๆ แต่ว่าคิดเหมือนกันไหมสำหรับพวกแผ่นลอกสิวเซียนเนี่ย ยังไม่มีแบรนด์ไหนเลยนะคะ ที่จะทำแบบแผ่นใหญ่สะใจแบบที่เวลาเราแปะแล้วมันจะมาถึงขนาดเนี้ย นึกออกไหมมันคงจะสะใจมาก หรือไม่ก็แผ่นที่เอาไว้แปะส่วนอื่นบ้าง ไม่ว่าจะเป็น รอบปากใต้คางอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราไม่ได้มีสิวเซียนที่ตรงจมูกนึกออกปะ น่าจะตอบโจทย์ โอเคนะคะ เปลี่ยนมุมกันสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันใกล้ค่ำแล้วนะ แล้วก็แสงหมดนะคะ ก็เลยต้องมาใช้มุมนี้นะ ตอนนี้แผ่นลอกสิวเซียนของเราก็แห้งสนิทแล้วนะคะ หลังซองนะเขาบอกว่าให้ลอกจากด้านข้างเข้ามาอย่างนี้นะ แต่เราชอบลอกแบบล่างขึ้นบนมากกว่านะคะ โอเคเรามาลอกกัน ตื่นเต้นนะ มันจะต้องเยอะ จมูกเราก็จะเหมือนหมูอย่างนี้สิ อย่างนี้สิ ดูสิ <laughs> มันเหนียวดีมาก มันน่าจะแบบสามารถลอกออกมาได้ เยอะมากแน่ๆเลยอะ โอเค ตรงนี้ที่เห็นเป็นดำๆนี่คือ หมายความว่าแผ่นแปะเนี่ยมันเข้าไม่ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะไม่โดน ดูดออกไปนะ ไม่โดนลอกออกไปนะคะ ออกมา เยอะพอสมควรเลยนะคะ เยอะมาก เดี๋ยวให้ดู น่าเกลียดไหมอะ ใครไม่ชอบก็ข้ามไปนะคะ เห็นไหม เยอะมาก เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เอ้ย นี่ หูตรงนี้เยอะแบบเยอะสุดๆอะตรงหน้าแก้มตรงแบบช่วงใต้ตาเนี่ย <laughs> สะใจมากค่ะ สะใจมาก แนวไหนดีอะแนวนี้ เยอะเนาะ เยอะมากอะนี่คือสิวเซียนที่ ไม่ได้ลอกแบบนานมาก แล้วก็ช่วงนี้ไม่ได้สครับหน้าด้วยนะคะ เยอะมากอะเยอะมากๆสะใจมากค่ะ หลุดเป็นตอจริงๆนะ สะใจมาก ประมาณนี้นะคะ ที่เห็นแดงๆนี่ไม่ใช่ว่ามันแบบลอกออกแบบมันเจ็บมากหรือว่ามันรุนแรงอะไรนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้มันมีคราบดำๆใช่ไหมแล้วก็ทิชชู่เช็ดออกนะคะ มันก็เลยแบบแดงๆหน่อยนะคะ ค่ะเรามาสรุปกันนะคะสำหรับการใช้งานแบบ first impression นะคะ หรือว่าการใช้งานครั้งแรกนะคะของตัวนี้นะ Mint Julep The Original Charcoal Deep Cleansing Nose Pore Strip นะคะมี 3 แผ่น 35 บาท ถ้าหารกันไปแล้วเนี่ยก็ตกแผ่นละ 12 บาทนะคะ ก็เท่ากับยี่ห้ออื่นทั่วๆไปนะสำหรับข้อเสียนะคะ กับการใช้ครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกว่ายังไม่เห็นข้อเสียของเขานะคะ แล้วก็ข้อดีนะ เราชอบตรงที่ว่าแผ่นลอกของเขาอะค่ะ มันไม่มีแบบรอยตัดแบบว่ามันจะเป็นรอยตัดขีดๆเหมือนยี่ห้ออื่นนะคะ ที่มันจะทำให้แบบฟิตกับบริเวณจมูก แต่สำหรับเราแผ่นที่ไม่มีรอยขีดพวกนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าตอบโจทย์มากกว่าใช้งานได้ง่ายมากกว่านะคะ แล้วก็แผ่นสีดำก็ดีค่ะทำให้เห็นสิวเซียนของเราได้แบบชัดเจนมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้กลิ่นไม่เหม็นด้วยนะคะ เสียงรถบรรทุกดังมาก เขาก็หอมดีนะคะ ไม่ได้แบบฉุนจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เหม็นจนปวดหัวนะคะ โอเคค่ะ ไม่ได้มีกลิ่นอะไรมากมายนะคะ แล้วก็การลอกสิวเซียนของเราเนี่ยไม่ได้แบบรุนแรงแบบเจ็บปวดทรมานอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ชิลๆนะ ดึงสิวเซียนออกมาได้สะใจจริง ๆนะคะ อย่างที่เขาเขียนไว้เลยว่าลอกสิวเซียนสะใจหลุดเป็นตอนะ อันเนี้ยรู้สึกว่าจริงค่ะ โอเคค่ะวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการมาลอกสิวเซียนให้ดูนะ บางคนก็อาจจะชอบดู บางคนก็อาจจะไม่ชอบดู แต่เราชอบดูค่ะ เราชอบไปดูคลิปคนอื่นเวลาเขา กดสิวนะ หรือว่าลอกสิวเซียนให้ดูนะคะ ออกแนวโรคจิตนิดนึง ว่าน่าจะพอประกอบการตัดสินใจในการซื้อได้ ก็ไปลองหามาใช้กันดูนะคะ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะคะวิดีโอในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ ว่าจะมาทำอะไรให้ดูนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิวขึ้นของ เนี่ย ใครบอกหน้าใส ทักทำไมอะทักปุ๊บ สิวขึ้นปั๊บ